ฮัลโหลชาวราศีตุลจ๋า ดวงเดือนนี้บอกเลยว่า ดาวทั้งหลายรวมพลัง ไม่ใช่รวมใจ แต่รวมมารุมกินโต๊ะเธออยู่เบาๆนะสาว ช่วงนี้เลยมีอาการเหงา ซึม ห่อเหี่ยวเหมือนหมาไม่มีเจ้าของ ความสดใสบางอย่างมันหาย เหลือแต่ความเหนื่อยใจกับ Netflix ตอนดึก ดวงการงาน ใครทำงานกับหุ้นส่วนต้องระวัง ไม่ใช่แค่ทะเลาะกัน แต่มีเกณฑ์โดนแอบฟาด แอบซ่อน แอบทำพัง โดยเฉพาะสายทำธุรกิจ ถ้าเจอหุ้นส่วนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยพอให้ระวังเป็นพิเศษ พายุ พัง พายเรือคนเดียว แต่ถ้าทำงาน PR การตลาด ขายเก่ง เจรจาเก่ง อันนี้คือเกิด กลางเดือนระวังปากแรง อย่าพูดแทงใจคนเก่งเกินไป เดี๋ยวเพื่อนร่วมงานร้องไห้ในห้องน้ำ ปลายเดือนมีเรื่องต้องตัดสินใจ ฝันถงไปเลย อย่าค่ะก็ได้ ค่ะไม่เอา สับสนยิ่งกว่าราคาทอง ดวงการเงิน ดาวการเงินอยู่ตำแหน่งลาภเก๋ๆ มีโชคจากการเสี่ยง ทะเบียนรถนั่นแหละ เอาไปสลับหน้าหลังเบาๆได้เรื่อง แต่ระวังปลายเดือน มีเรื่องจ่ายเงินกระหน่ำแบบไม่ตั้งตัว แนวเดินผ่านร้านก็เสียเงินเฉย หรือจ่ายเพราะอุบัติเหตุ สุขภาพ รถชน รถเสีย ใครไม่มีประกันรีบต่อ อย่าปล่อยหมด เดี๋ยวได้ขับรถแบบพกดวง แทนพกบัตร ดวงความรัก คนมีคู่ ดาวเสาร์บวกดาวศุกร์เท่ากับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ชีวิตรักอึดอัดเหมือนใส่ยีนไซส์เล็กผิดเบอร์ จะพูดกันก็ไม่เข้าใจ จะเกลี่ยกันก็กลืนไม่ลง เอางี้พักบ่น แล้วเปิดเพลงลาลิสาคลอเบาๆไปก่อน อย่าดราม่าเยอะ ทำใจชิลเข้าไว้ เมตตาเธอแม่ ไม่งั้นมันจะลุกลามยิ่งกว่าทะเลเดือดตอนมีเซลล์ คนโสด ถ้ามีคนคุยตอนนี้ ขอเตือนเบาๆว่า เขาอาจจะไม่ใช่ แต่เขาอาจจะชั่วคราว ถ้าไม่รอดก็เชิดค่ะ ไม่ง้อ ดวงสุขภาพ อาการที่เด่นชัดช่วงนี้คือ เครียด จนปวดคอ บ่า ไหล่ ผิวพรรณก็ดูโทรม ลำไส้ก็เอ๊ะ เอ๊ะ งงงๆ แนะนำให้หาเวลาไปเดินเล่น หรือโยคะเบาๆ อย่าปล่อยให้ร่างพังเหมือนเน็ต 3G ข้อควรระวัง ระวังหุ้นส่วนโกง ระวังอุบัติเหตุแบบไม่ทันตั้งตัว เตือนแล้วนะสาว อย่าทำเป็นหูทวนลม เคล็ดลับเสริมดวง เดือนนี้ให้ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เสริมดวง สะเดาะใจ เติมพลังให้ชีวิตดีขึ้น ขอให้ดวงพุ่งแบบเรตติ้งซีรีส์ตอนจบ แล้วกลับมาเป็นตุลย์สาย strong อีกครั้งนะ ดวงราศีตุลย์เดือนนี้ เหนื่อยใจนิด แต่รอดแน่ แค่ต้องใจนิ่ง อย่าปล่อยจอย และพกแบงค์พันไว้กันซวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเม้นว่า ตุลย์ไม่ตุย ตุลย์จะรวย พบกันใหม่คลิปหน้า ช่องนี้ Keng มูเตลูนะจ๊ะ บาย